รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Butterfly mop ไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ ถู บิด หมุน เขาออกได้ทุกซอกซอย สะดวกสบาย ไม่ต้องบิดให้เปรอะมือ โอ้โห คุณผู้ชมคะเปลี่ยนเถอะค่ะ เปลี่ยนไม้ม็อบแบบเดิมๆเถอะนะคะ ไม้ม็อบของเราง่ายที่สุด Butterfly Mop X Series คุณผู้ชมคะประหยัดแรงด้วยไม่ต้องบิด ไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องมือเลอะ สะดวกสะดวกสบายแบบนี้เปลี่ยนเลยค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านที่เหนื่อยน้อยลงครับ กับ Butterfly Mop รุ่น X Series ปกติ 1 ชุดเนี่ยอยู่ที่ 790 บาทนะครับ วันนี้สั่งซื้อกับเราไปเลย 3 ชุด มูลค่ารวมอยู่ที่ 2,370 บาท แต่เรามีแถมให้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มเติมอีก 6 ผืน เฉพาะ 6 ผืนนี้อีก 1,200 บาทนะครับ แต่ยังไม่พอนะ ถ้าใครโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรีทันทีเพิ่มเติมเป็นไม้กวาดยางใช้สำหรับรีดน้ำอีก 3 ชิ้น มูลค่า 870 บาทด้วย รวมของมูลค่าทั้งหมดนี้ 15 ชิ้นเนี่ย ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,440 บาท แต่วันนี้เราให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นครับ เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ 085-187-3111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ
โอ
อะไรอีกอะ
้ย ทำงานนอกบ้านก็ว่าเหนื่อยแล้วนะพี่ชัย
งาน เธอเยอะมากฉันรู้ว่าเหนื่อย
เธอแล้วฉันต้องตื่นเช้าแล้วฉันต้องกลับมาทำงานบ้านอีกคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันนะไหนจะต้องมาล้างจานนะแล้วจะต้องซักผ้าอีกกวาดบ้านยิ่งถูบ้านนะยิ่งเป็นงานที่ฉันแบบไม่ชอบมากๆเลยพี่ชัย
อืม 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 นี่ไง
มันต้องก้มๆเงยๆไหนจะบิดไหนจะละเล็บเล็บฉันละโอ๊ยไม่เอาฉันไม่ชอบอ่ะ
เนี่ยดูการบ่นของมิ้นในวันนี้คุณผู้ชมฮะนี่บอกได้เลยว่านี่คือความเป็นแม่บ้านยุคใหม่แม่บ้านยุคใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาบ่นแบบมิ้นเลยเรามีตัวเลือกที่ชาญฉลาดขึ้นทำให้เราทำงานบ้านได้เป็นปกติเหนื่อยน้อยลงนะครับแรงไม่ต้องออกมากเท่ากับสมัยก่อนและประหยัดเวลาด้วยเพียงแค่เรามีอะไรงานถูบ้านเบื่อใช่ไหม
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ เบื่อไม่ชอบไม่ชอบ
นี่เลย กับไม้ม็อบ Butterfly mop แบบนี้รุ่น X Series คุณดูนะคุณลองดูนะ1 2 3
เฮ้ย
คุณดูแรงบิดของเขาดิคุณดูแรงบิดของเขา
เฮ้ย อุ้ย
ออกแรงนิดเดียวเขาบิดแบบนี้นะอะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นของเหลวเป็นฝุ่นเป็นเศษผมเศษขนและอื่นๆเขาดูดแล้วก็บิดออกแบบนี้เนี่ยเห็นป่ะ
อุ้ย โอ้
คุณทุกอย่างเนี่ยสะอาดโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเยอะเหมือนสมัยก่อนเลยอะ
ย โอ้ยมันดีจังเลยอะถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการทำงานบ้านที่แบบ สะดวกสบายไม่เลอะมือไม่เปลืองแรงด้วยนะคะกับ Butterfly Mop X Series วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะ3ชุดใน1ชุดมีอะไรบ้างเราให้ตัวไม้ม็อบ1ไม้พร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้เรียกว่า1ชุดและคุณผู้ชมคิดดูเราให้ไป1
นี่ อือฮึ
2 3 3ก้าน3อันแบบนี้เรียกว่า3ชุดเอาไปเลย
ใช่แล้วตอนนี้นะใครที่อยากได้ของแถมเพิ่มวันนี้เราจัดให้กับผ้าไมโครไฟเบอร์อีก1เซตใหญ่
ว้าว
6 ชิ้นนี้แถมไปให้ด้วยพร้อมกันและยังไม่พอใครโทรทันตอนนี้ก่อนเราลารายการนะ
อุ้ย ค่ะ
มีเป็นนี่เป็นไม้ม็อบรีดน้ำเป็นไม้ม็อบยางที่ใช้ในการรีดน้ำแล้วก็ไม่สร้างริ้วรอยให้เกิดขึ้นกับทุกพื้นผิวให้ไปอีก3ไม้อีก3 ชุดแบบนี้ด้วย
นี่ ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าให้ไปเยอะแบบนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ต้องโยกไม่ต้องย้ายค่ะเอาไว้ชั้นบน1ชุดเอาไว้ชั้นล่าง1ชุดเอาไว้ห้องครัว1ชุดก็ได้หรือจะเอาไว้นอกบ้าน1ชุดก็ได้สะดวกสบายแบบนี้เอาไปทั้งหมดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจ่ายเพียง999 บาทค่ะ
คุณผู้ชมครับในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านยุคใหม่ยังคงต้องทำอยู่เหมือนเดิมแต่เราต้องมีตัวช่วยที่ชาญฉลาดขึ้นทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลับไปใช้วิธีการเดิมแบกถังใบเดิมเก่าๆแล้วก็ซึมเขาเรียกล้างน้ำเอาสิ่งสกปรกไปไถออกบิดออกนี่เมื่อยมือทำไมอะไรอ่ะ
อุ้ย โอ้ย นี่ พี่ชัย ยกถังมาให้เนี่ยดูด้วยว่าถังกับไม้ม็อบเนี่ย
<laughs>
ไม้ถูพื้นเนี่ยมันเข้ากันไหมเนี่ย มันลำบากไหมเนี่ย
ก็เนี่ยวิถีโบราณน่ะเหมาะกับเธอแบบเนี้ย
ไม่แล้วฉันทำเล็บมาทุกคนนะแล้วจะต้องเอามือไปบงไปบิดอีกไหมอะ
เธอต้องเอาอันเนี้ยจุ่มลงไปเฉพาะที่มันจุ่มได้แล้วใช้มือของเธอบิดมันออกมา
เธอฉันตะแคงก่อนนะเนี่ยถังก็ไม่เท่ากัน
เอาแค่นั้นน่ะ
ผ้าก็ไม่โอ๊ยดูดิอุ้ยแล้วน้ำดำมาก
ใช้มือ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 สิเธอใช้มือเอามือที่ทำเล็บมาแพงๆอ่ะ
ไม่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  ไม่ ไม่ไม่
บิดลงไปบิดลงไปอีก
ไม่เอาแล้วแม่บ้านยุคใหม่เราจะไม่จับ
เอาจริงๆจริงๆเห็นไหมนี่คือความยากลำบากของแม่บ้านยุคใหม่พ่อบ้านยุคใหม่ที่แบบดูสิขนาดเนี่ยทำเล็บมาแล้ว
ไม่ เธอไม่เอา ไม่เอา อุ้ย
จะกล้าทำแบบนี้ไหมต่อให้เป็นคุณผู้ชายก็ไม่กล้าใช้มือสดๆของเราเนี่ย
อุ้ยน้ำเปอะเลอะไปหมดเลยอ่ะพี่ชัย
จับหูยังบ่นไม่เลิกอะดูดิดูดิเห็นไหมนี่คือความลำบากจริงๆแต่อยากจะบอกว่าวันนี้เราเปลี่ยนใหม่ไหมเปลี่ยนจากวิธีที่มิ้นทำแบบนี้
อู้ดู น้ำเปอะไปหมดเลย โอ๊ย จ้ะ
มาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่คือ Butterfly Mop นะครับรุ่น X Series ความที่ชื่นชอบคืออะไรคือความที่น้ำหนักเบาเนี่ยคุณผู้ชมเบาขนาดที่หมุนได้อะ เบาขนาดที่หมุนได้ขออนุญาตหมุนให้ดูเลย
อื ม
มันหมุนได้ดีขนาดนี้คือคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงเลยนะ
อืม
ทำงานบ้านได้อย่างสบายขึ้นที่สำคัญคือหมุนได้ 360 360เห็นปะเห็นปะคุณจะหมุนไปทิศทางไหนเนี่ยคุณซอกซอยซอกมุมต่างๆคุณไปได้หมดเลยแต่ที่ชอบมากกว่านั้นคือประสิทธิภาพของผ้าไมโครไฟเบอร์
โอ้ว้าว อุ้ยดี อืม ค่ะ
ไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันมีการดูดซึมดูดซับนะครับปัดฝุ่นจับฝุ่นหรือว่าดันฝุ่นเนี่ยให้มาเก็บอยู่ที่ผ้าของเขาเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเวลาจะไล่เขาออกเนี่ยคุณผู้ชมดึงง่ายๆอย่างนี้1
อืม
2 3
เฮ้ย
แค่นี้เลยแค่นี้เลย1 2 3ดึงแค่นี้
เฮ้ย
เบาๆเบาๆแต่ดูแรงบิดของเขามหาศาลและคุณไม่ต้องใช้มือไปสัมผัสกับสิ่งสกปรกที่คุณดูดซับมาเต็มผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วย
ไม่ต้องใช้มือนะพี่ชัย ว้า วดีจังเลย
เห็นยังมิ้นมีแค่นี้ต้องรีบ้สั่งซื้อเพราะของมีจำนวนจำกัดโทรด่วนตอนนี้
โอ
QR code อยู่บนหน้าจอสแกนได้เลยนะ
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมมันเก็บจริงเหรอแล้วฝุ่นมันออกจริงเหรอ
นี่ คือ เวลาคุณไปดูดพวกเศษฝุ่นเศษผมเศษขนอะไรต่างๆปุ๊บนะเดี๋ยวคุณลองดูนะว่าแรงบิดของเขาเนี่ยเมื่ออยู่ในน้ำแล้วเนี่ยเขาบิดได้แรงขนาดไหนคุณออกแรงนิดเดียวเลยนะ1
ค่ะ อืม ค่ะ อุ้ย
2 3เห็นปะ
ว้า
เห็นปะ
วนี่บิดเลยเนี่ยบิดเลย
คุณดูจังหวะการบิดของเขาคุณดึงทีเดียวจังหวะเดียวเลยคุณก็สามารถที่จะบิดผ้าทำความสะอาดเห็นปะ
ค่ะ อ
นี่คือประสิทธิภาพและแรงบิดที่สูงมากจึงทำให้
ืม ค่ะ
Butterfly Mop เนี่ยเป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โดยเฉพาะแม่บ้านรุ่นใหม่อย่างมิ้น
ใช่ใช่ใช่และที่ชอบอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาสามารถหมุนได้360องศาและสามารถปรับระดับได้แบบแนบกับพื้นใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้
ใช่ไหม ได้เลย
ใต้ซอกเล็กๆเราไม่ต้องแบบก้มเงยให้มันแบบปวดตับของเราอีกต่อไปเลยนะเอาจริงอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวไปสาธิตกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs>
สมมติไปถูจริงอะไรจริงเราก็ต้องจุ่มน้ำถูกไหมนี่แบบพี่ชัยทำเมื่อกี้ใช่ป่ะแบบนี้เลยนี่ปึ๊บฟาดแบบนี้เฮ้ยมันบิดน้ำจริงด้วยนะ
ถูกต้อง ฮะ ทำด้วยตัวเขาเองเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ยลดนะลดนะ เนี่ยดูดิดูดิอุ้ยมันดีนะมันดีมันง่ายดีนี่ที่ถึงคุณผู้ชมดูนี่
มือ เนี่ยแล้วพอผ้าไมโครไฟเบอร์โดนน้ำนะมันจะยิ่งหมาดมันจะยิ่งหมาดและมีประสิทธิภาพในการดูดซับฝุ่นได้เยอะขึ้น
โอ้นี่นี่นี่ อุ้ยดูดิ นี่น้ำหยดติ่งๆเลยอ่ะเอ้ยดีอ่ะดีดีดีนี่เอาหมาดแค่ไหนก็ได้นะแต่ที่เราชอบนะอ่ะทีนี้มาสาธิตจากข้างหน้าอุ้ยดูดิเศษฝุ่นเศษดินเศษหินเลยไม่รู้เต็มไปหมดเลยสมมติมันเลอะแถวบ้านเราอะ
ใช่ ถูกต้อง
ทำยังไงดีไม่เอามือเช็ดนะไม่เอามือโดนนะคุณผู้ชมดูอุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ดูดิเขาดันจริงอ่ะดูสิอู้ไปหมดเลย
มันเข้าไปอยู่ในผ้าไมโครไฟเบอร์ของเธอหมดแล้วไงเห็นไหมเหมาะไหมล่ะกับพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่อ่ะเหมาะไหมล่ะ
เฮ้ ย เธอแล้วฉันไม่ต้องใช้มือจับเลยอ่ะเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ โว้
เห็นเปล่า
มันอยู่ตรงนี้
ถูกเห็นป่ะแล้วเธอเหนื่อยไหมล่ะ
เฮ้ย เธอฉันแค่เอาไม้ไปแตะแตะแตะแล้วดันดันเนาะ
<laughs> เห็นป่ะเห็นป่ะมันคือวิถีของแม่บ้านยุคใหม่ถูกไหม
เฮ้ย แล้วมือเราก็ไม่ต้องไปโดนอะ
ถูก
เฮ้ยมันว้าวมากเลยนะเฮ้ยมันดีมากเลยนะเอาคุณผู้ชมพูดจริง
นี่ไง แล้วเราลองไปดูว่าถ้าเกิดว่าบิดออกตอนขณะที่ล้างออกเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพดีอย่างที่เราพูดกันไหมเธอลองบิดดูในน้ำว่าเขาจะทำความสะอาดได้หมดไหม
อ่ะ อุ้ย อุ้ยเละเทะเลยนะเนี่ย
เละเทะแต่เดี๋ยวดูว่าเธอจะสะดวกขึ้นอีกเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมดูว้าย
เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหม
อุ้ยดูดิว้าย
นี่คือพลังบิดไงพลังบิดของผ้าไมโครไฟเบอร์
ว้าย อุ้ยเอาออกหมดเลย
จาก Butterfly Mop รุ่นเห็นป่ะเห็นป่ะคุณลองดู
คุณ ดูสิดูสิดูสิแล้วจะบอกว่าฉันไม่ต้องโดนมือฉันเลย
เห็นว่าแต่ว่านี่คือความจริงที่เกิดขึ้นและเห็นพร้อมๆกันในรายการแบบนี้ประสิทธิภาพดีแบบนี้จาก
ค่ะ
Butterfly Mop นะครับรุ่น X Series ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากเป็นเจ้าของวันนี้นะนี่จัดไปเลยครับกับ
นี่
Butterfly Mop แบบนี้นะรุ่น X Series คุณผู้ชมฮะ1ชุดเนี่ยคือไม้ม็อบ1ชิ้นพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ติดมาให้ด้านล่างแบบนี้นี่คือ1ชุดติดไปพร้อมกันซื้อพร้อมกัน3ชุด
ค่ะ อืม
วันนี้3ชุดคุณนะไปไว้ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1หรือหน้าบ้าน1ก็ได้แล้วแต่เลย
อืม
วันนี้เราแถมผ้าไมโครไฟเบอร์เฉพาะผ้าอีก6ผืน
ว้าว
ยังไม่พอนะยังแถมเป็นนี่เป็นไม้ม็อบนะครับที่เป็นยางใช้ในการรีดน้ำเพิ่มเติมให้อีก3ชิ้นด้วยที่สำคัญคือไม่ก่อให้เกิดริ้วรอยในทุกพื้นผิวด้วยนะ
นี่ รีดน้ำ กระจกได้เนาะ
พื้นกระเบื้องได้
พื้นกระเบื้องได้พื้นไม้ได้พื้นหินอ่อนได้อันนี้ก็แถมฟรีจ้า
พื้นไม้ได้ จ้า ทั้งหมดนะครับจาก 4,440 บาทเหลือจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นครับ
Butterfly mop ไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ ถู บิด หมุน เขาออกได้ทุกซอกซอย สะดวกสบายไม่ต้องบิดให้เปรอะมือ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านที่เหนื่อยน้อยลงครับกับ Butterfly Mop รุ่น X Series ปกติ 1 ชุดเนี่ยอยู่ที่ 790 บาทนะครับวันนี้สั่งซื้อกับเราไปเลย 3 ชุดมูลค่ารวมอยู่ที่ 2,370 บาทแต่เรามีแถมให้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มเติมอีก 6 ผืนเฉพาะ 6 ผืนนี้อีก 1,200 บาทนะครับแต่ยังไม่พอนะถ้าใครโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ก่อนรายการจะจบนะครับเราแถมฟรีทันทีเพิ่มเติมเป็นไม้กวาดยางใช้สำหรับรีดน้ำอีก 3 ชิ้นมูลค่า 870 บาทด้วยรวมของมูลค่าทั้งหมดนี้ 15 ชิ้นเนี่ยราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,440 บาทแต่วันนี้เราให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นครับเฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เพียงโทรมาที่เบอร์ 085-187-3111 หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับนั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ การเปลี่ยนผ้าไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ถูกหลายคนบอกว่าอุ้ยเปลี่ยนผ้ามันยากไหมอุ้ยให้ผ้ามาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยบอกก่อนเลยนะคะว่าให้ไปเยอะๆนั่นแหละเพราะว่าบางพื้นผิวมันเป็นน้ำมันไงก็แยกไปเลยใช้ไปเลยผืนหนึ่งผืนหนึ่งนะคะเป็นดินเป็นโคลนก็แยกไปเลยผืนหนึ่งแบบนี้มันดีแล้วเวลาถอดนะอันนี้เดี๋ยวมิ้นสาธิตง่ายๆคุณผู้ชมเวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยด้านตัวของไม้ม็อบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมแล้วมันจะมีแง่งตรงกลางตรงนี้ให้เราเกี่ยวผ้าคุณผู้ชมดูผ้าด้านหลังนะมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเราใช้ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะผ้าตรงนี้เขาจะทำมาแบบนี้เราเอาไอ้ตรงนี้คุณผู้ชมขาไปเกี่ยวก่อนจุดแรกก็คือจุดตรงกลางนะฟับแบบนี้
<laughs> จริงครับ ดีดี อ่าฮะ อืม
แล้วส่วนริมอ่ะคุณผู้ชมมันจะมีแง่ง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 สี่มุมแบบนี้
อืม
ซึ่งตัวผ้าค่ะคุณผู้ชมขามันก็จะมีนี่ตรงนี้ให้เราเอาไปเกี่ยวสี่มุมง่ายๆมันง่ายขนาดไหนดูเล็บมิ้นก่อนโอ้โหต่อมาซะยาวขนาดนี้
เธอจะกล้าทำไหมน่ะ
ฉันจะทำงานบ้านได้สะดวกไหมเอาคุณผู้ชมดูความง่ายของเขาอ่ะเอาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะเสียบลงไปตรงนี้เลยฟึบแบบนี้นะนี่แค่นี้เสร็จแล้วเอาตรงกลางให้เสร็จก่อนนะหลังจากนั้นค่ะแล้วก็เกี่ยวสี่มุมแค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะแล้วมันเกี่ยวง่ายมากนี่คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมตรงนี้ฟับเสร็จแล้วหนึ่งมุมจ้ะแม่นี่ง่ายเลยอ่ะข้างล่างค่ะเกี่ยวไปเลยค่ะจุดที่สองฟับเสร็จแล้วจ้ะอ่ะจุดที่สามค่ะมันง่ายนะชัยนะ
ดูความสะดวกดูความสะดวก อือฮึ ติดแล้วนะ อ่า อ๋อ อ่า ง่ายเลย เออ เออใช่ไหม
นี่คุณผู้ชมดูนี่มันง่ายแบบนี้เอ๊ะนี่แค่ง่ายๆแบบนี้ฟึบปึ๊บได้ละที่3ปั๊บไปเลยจุดที่4 ค่ะ
อื
นี่คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะงอนะคะตัวส่วนของไม้ม็อบแบบนี้งอเข้าไปนะเพื่อให้ผ้าเนี่ยมันเกี่ยวง่ายขึ้นได้ด้วยหลังจากนั้นค่ะนี่เลยเขาพร้อมที่จะใช้งานแล้วเรียบร้อย
ม นี่เห็นไหมแม่บ้านทันสมัยอย่างมิ้นนะงานแค่นี้ยังทำได้ไม่เหนื่อยเลยดังนั้นเมื่อเปลี่ยนผ้าเป็นที่เรียบร้อยปั๊บคุณผู้ชมคุณเอาไปชุบน้ำให้เขาหมาดๆก่อนคุณก็จุ่มลงไปแบบนี้
นี่ ค่ะ แบบนี้เลย
แล้วคุณก็ดึงเลยให้เขาได้ซับน้ำก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะสักสองทีแบบนี้เลยเห็นไหมคุณนะหลังจากนั้นคุณก็เอามาบิดข้างบนให้เขาพอหมาดๆความหมาดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของผ้าไมโครไฟเบอร์เพราะปกติตัวเขาเองเนี่ยเขาจะทำในเรื่องของการดูดซับอะไรต่างๆนี่ได้ดีอะไร
ใช่ ค่ะ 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 เฮ้ย อะไร
นี่ไงซอสมะเขือ
เฮ้ย
วันนี้พื้นห้องครัวคุณอ่ะคือพื้นกระเบื้องใช่ไหม
หุย หุย
วันนี้เด็กๆหรือตัวคุณเองทำกับข้าวแล้วซอสมะเขือมันหกไง
ซอสมะเขือนี้ทั้งสีเข้มและมีความมันและมีกลิ่นมาก
แบบนี้เลย โอ้ คุณแม่ครับโอ้คุณแม่ครับโอ้คุณแม่ครับโอ้ซอสหกครับคุณแม่อย่าตีผมนะครับคุณแม่ครับนี่ไงอย่างนี้เลยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย คุณแม่วิ่งไปเอาไม้ก่อน
คุณแม่วิ่งไปเอาไม้แต่ไม่ใช่ไม้เรียวนะจ๊ะแต่เป็น
แต่เป็น
butterfly mop ไม้ม็อบแบบนี้มาเช็ดให้ลูกด่วนเลยจ้าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าประสิทธิภาพในการถูของเขาเป็นยังไงลองดูคุณผู้ชมื
ไม้ม็อบ อ ม
การตะล่อมมีส่วนช่วยมากๆแล้วผ้าไมโครไฟเบอร์ยิ่งหมาดอย่างที่บอกไงเขาก็จะยิ่งแบบว่าซึมซับนะครับ
ค่ะ
คราบต่างๆสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยให้แบบว่ามันสะอาดขึ้น
ว้าว
ดูดีขึ้นแล้วคุณก็ออกแรงน้อยลงคุณผู้ชมลองดูสิเห็นไหม
อุ๊ย
เห็นไหม
เกลี้ยงเลย
เห็นไหม
เลี่ยงเลย
คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าพื้นห้องครัวพื้นกระเบื้องของคุณเนี่ย
อุ้ย
มันกลับมาเป็นความสะอาดเหมือนเดิมเพราะว่าสิ่งสกปรกต่างๆมันอยู่ที่ไม้ตรงนี้หมดเลยจ้า
ว้ายแค่นี้เองแล้วเราก็เอามาลงในถังของเราแล้วก็บิดนะคะเอาสิ่งสกปรกออกมันเปรียบเสมือนกับว่าเราได้ขยี้ผ้าคุณผู้ชมเราเหมือนขยี้ด้วยมือแต่เราไม่ต้องใช้มือเราค่ะเราใช้แค่การดึงอย่างเดียววับวับ
นี่เห็นไหม เห็นไหม
วับนี
เห็นไหม อะไรที่มัน่สกปรกอยู่ที่พื้นห้องนะครับหรือว่าที่มุมห้องหรือที่ใต้โต๊ะหรือที่บริเวณต่างๆเพดานกระจกต่างๆ
ค่ะ
คุณบิดลงไปแบบนี้ปั๊บอาจจะขออนุญาตบิดข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อให้คุณผู้ชมลองดูว่าประสิทธิภาพที่เขาให้กับคุณผู้ชมมันเยอะขนาด
แค่นี้เอง หูยเกลี้ยงเลยอะ
เห็นปะ เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
เนี่ยทำสดในรายการเกลี้ยงและสะอาดขนาดนี้ต้องรีบมีเป็นเจ้าของมีติดบ้านโทรด่วนตอนนี้สแกน
ดี
QR Code ด่วนตอนนี้เลย999 บาทเอง
ใช่ค่ะ Butterfly mop ไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ ถู บิด หมุน เขาออกได้ทุกซอกซอย สะดวกสบายไม่ต้องบิดให้เปรอะมือ โอ้โหคุณผู้ชมคะเปลี่ยนเถอะค่ะเปลี่ยนไม้ม็อบแบบเดิมๆเถอะนะคะไม้ม็อบของเราง่ายที่สุด Butterfly Mop X Series คุณผู้ชมคะประหยัดแรงด้วยไม่ต้องบิดไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องมือเลอะสะดวกสะดวกสบายแบบนี้เปลี่ยนเลยค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านที่เหนื่อยน้อยลงครับกับ Butterfly Mop รุ่น X Series ปกติ 1 ชุดเนี่ยอยู่ที่ 790 บาทนะครับวันนี้สั่งซื้อกับเราไปเลย 3 ชุดมูลค่ารวมอยู่ที่ 2,370 บาทแต่เรามีแถมให้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มเติมอีก 6 ผืนเฉพาะ 6 ผืนนี้อีก 1,200 บาทนะครับแต่ยังไม่พอนะถ้าใครโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ก่อนรายการจะจบนะครับเราแถมฟรีทันทีเพิ่มเติมเป็นไม้กวาดยางใช้สำหรับรีดน้ำอีก 3 ชิ้นมูลค่า 870 บาทด้วยรวมของมูลค่าทั้งหมดนี้ 15 ชิ้นเนี่ยราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,440 บาทแต่วันนี้เราให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นครับเฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้เพียงโทรมาที่เบอร์ 085-187-3111 หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับนั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าคุณผู้ชมครับที่ดูรายการอยู่นะ อยากจะบอกว่าวันนี้ Butterfly Mop ต้องมีติดบ้านแล้วนะ เพราะนี่คืออุปกรณ์ที่ชาญฉลาดและทำให้การทำงานบ้านนั้นไม่ต้องออกแรงมากอย่างที่เคยเป็นมาก่อน ดูสิเรื่องของการที่แบบว่าบีบเอาสิ่งสกปรกออกดูนะ1 2 3ดึงปุ๊บแค่นี้เขาออกมาเลย เพราะฉะนั้นจึงทำให้ประสิทธิภาพในการดูดซับครั้งต่อไปเขาดียิ่งขึ้น มาดูกันต่อว่าครั้งนี้หากว่าลูกคุณเนี่ยกินนมแล้วหกอยู่บนพื้นที่เป็นพื้นหินอ่อน Butterfly Mop รุ่น X Series นี้จะเอาอยู่หรือเปล่าอ่ะดูกันเลยว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เราก็ชุบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมซับคราบนมแบบนี้ซับแบบนี้ที่พื้นหินอ่อนเห็นไหมมันอาจจะเป็นที่พื้นห้องครัวของคุณ พื้นห้องรับแขกของคุณ หรือบางทีไปอยู่ตามจุดหน้าบ้านนะลูกคุณไปเล่นทำนมกินนมหกเนี่ยเห็นไหมคุณยังไม่ทำอะไรเลยตะล่อมทีสองทีเอง เช็ดแป๊บเดียวเองดูดิเห็นไหมปรากฏว่าคุณได้พื้นหินอ่อนที่ดูสวยดูใสดูเหมือนไม่เลอะอะไรเลยกลับคืนมาให้กับบ้านคุณเป็นที่เรียบร้อย อย่ารอช้าตอนนี้คราบนมเนี่ยเต็มไม้ม็อบแล้วก็เพียงแค่จุ่มลงไปในน้ำสะอาดที่คุณต้องการจะเช็ดแล้วก็สะล้างเห็นไหมอู้ดูดิยังไม่บีบเลยเห็นไหมออกมาเป็นที่เรียบร้อยถ้าบีบเนี่ยคุณผู้ชมลองดูเห็นไหมยิ่งบีบมันจะเป็นการยิ่งเค้นเพราะว่าแรงบีบของเขามากกว่ามือเราที่บิดผ้าอีกเห็นไหมยิ่งบีบป๊อปเนี่ยคุณจะเห็นคราบสกปรกที่เป็นคราบนมเมื่อสักครู่เนี่ยออกมาเต็มโถเลยเห็นไหมเนี่ยคุณดึงขึ้นสัก 2 3 ที 4 ที หรือว่ามากเท่าที่คุณอยากจะมากคุณให้เอาที่คุณมั่นใจว่ามันจะสะอาดก็แล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ออกมาสะบัดสะบัดสะบัดให้เขามันมานิดนึงแล้วคุณลองดูสิเห็นไหมไม้ม็อบคุณกลับมาสะอาดเหมือนเดิม คราบนมที่คุณเช็ดไปเมื่อสักครู่มันหายไป แปลว่านี่คือประสิทธิภาพในการที่ดูดซับและล้างออกได้อย่างเบามือสบายใจ ไม่ต้องเหนื่อย ต้องมีติดบ้านไว้แล้วกับ Butterfly Mop ชุดนี้เลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะมิ้นบอกก่อนเลยนะคะ ว่านี่คือความคุ้มค่าของการดูแลบ้านการทำความสะอาดบ้านของยุคใหม่ ยุคแบบพวกเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะกระชับเวลาไม่ต้องเลอะมือสะดวกสบายใช้เวลาน้อยการทำงานบ้าน การถูบ้านจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดเลย และจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้คุณผู้ชมวันนี้นะพี่ชัยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของไม้ม็อบถูพื้นนะคะ
ใช่แล้ว
พร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ ให้ไปเลย 3 ชุด 3 ชิ้นด้วยกันนี
นี่
่
นะแล้วยังมีของแถมนะครับคุณผู้ชมเป็นชุดผ้าไมโครไฟเบอร์ต่างหากอีก 6 ชิ้น
นี
ยังไม่พ่อนะ ใครโทรทันตอนนาทีนี้สุดท้ายก่อนรายการจะจบเนี่ยยังมีเป็นไม้กวาดยางรีดน้ำ
ค่ะ ให้ไปอีก
ซึ่งโชว์ให้ดูไปแล้วนะว่าใช้งานได้จริงนะให้ไปอีก 3 ด้ามด้วยกัน
ว้าวทั้งหมด
จัดไปให้ทั้งหมดนี้
15 ชิ้น
4,440 บาทเหลือ 999 เองอ่ะ
ใช่แล้วค่ะย้ำคุณผู้ชมนะทั้งหมด15 ชิ้นเพียงแค่999 บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโปรนี้คุ้มจริงๆ15 ชิ้น999 บาทรีบสั่งซื้อเลยค่ะ
โทรเลยครับ
Butterfly Mop ไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ ถู บิด หมุน เขาออกได้ทุกซอกซอย สะดวกสบายไม่ต้องบิดให้เปรอะมือ โอ้โหคุณผู้ชมคะเปลี่ยนเถอะค่ะเปลี่ยนไม้ม็อบแบบเดิมๆเถอะนะคะไม้ม็อบของเราง่ายที่สุด Butterfly Mop X Series คุณผู้ชมคะประหยัดแรงด้วยไม่ต้องบิดไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องมือเลอะสะดวกสะดวกสบายแบบนี้เปลี่ยนเลยค่ะ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านที่เหนื่อยน้อยลงครับ กับ Butterfly Mop รุ่น X Series ปกติ 1 ชุดเนี่ยอยู่ที่ 790 บาทนะครับ วันนี้สั่งซื้อกับเราไปเลย 3 ชุด มูลค่ารวมอยู่ที่ 2,370 บาท แต่เรามีแถมให้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มเติมอีก 6 ผืน เฉพาะ 6 ผืนนี้อีก 1,200 บาทนะครับ แต่ยังไม่พอนะ ถ้าใครโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรีทันทีเพิ่มเติมเป็นไม้กวาดยางใช้สำหรับรีดน้ำอีก 3 ชิ้น มูลค่า 870 บาทด้วย รวมของมูลค่าทั้งหมดนี้ 15 ชิ้นเนี่ย ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,440 บาท แต่วันนี้เราให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นครับ เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ 085-187-3111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ
พิเศษถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะเราแถมเพิ่มนี่เลยค่ะไม้กวาดยางรีดน้ำให้อีก3ชิ้นไปเล
นี่อยากจะบอกว่าไม้ก่วาดยางรีดน้ำที่บอกเนี่ยไม่ได้รีดได้เฉพาะน้ำนะ
ยนี
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมครับ ปรับองศาเขานิดนึงนะแบบนี้นี
นี่
่เขาสามารถเป็นไม้กวาดที่แบบว่าปัดฝุ่นต่างๆตามพื้นเห็นไหม
เฮ้ย ง่ายเลยอ่ะ
คือทุกอย่างง่ายหมดเลยที่ให้ไป
เฮ้ยเป็นไม้กวาดได้ด้วย
ก็ใช้ได้จริงเห็นไหมคือคุณจะอยู่ที่พื้นผิวแบบไหนคุณกวาดเศษสิ่งสกปรกต่างๆ
อ๋อ
กวาดใบไม้ใบหญ้าอื่นๆ
เฮ้ย
ได้หมดเลยทำไมจะไม่รีบเป็นเจ้าของจริงไหมล่ะ
อ๋อ รีบเป็นเจ้าของง่ายๆเลยดีกว่าค่ะถ้าเกิดว่าบ้านของคุณนะคะเป็นพื้นกระจกนะคะหรือว่าจะเป็นพื้นหินอ่อนหรือว่าเป็นพื้นที่จะต้องรักษาพื้นผิวพื้นไม้เราต้องใช้ไม้กวาดเนี่ยที่เป็นตัวรีดน้ำแบบนี้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำร้ายพื้นผิวแบบนี้
อือฮึ ไหนดูสิ
นี่รีดไปเลยฟาบนี่อุ้ยเห็นไหมเกลี้ยงเลยฟาบแบบนี้แบบนี้โอ้โห
เห็นไหม
นี่ คุณผู้ชมดูความง่ายความง่ายพรึบพรึบคือเกลี้ยงเลยวับนี
เห็นไหม นี่คือชุดขอ่งแถมที่มีไปให้หากว่าใครโทรมาสั่งตอนนี้นะที่สำคัญคือเช็ดบนพื้นผิวไหนก็ไม่ก่อให้เกิดริ้วรอยกับพื้นผิวนั้นด้วยต้องรีบเป็นเจ้าของตอนนี้แล้วจริงไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ Butterfly mop ไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ ถู บิด หมุน เข้าออกได้ทุกซอกซอย สะดวกสบาย ไม่ต้องบิดให้เปรอะมือ
วันนี้ Rabbit Shopping มามอบสินค้าดีๆ ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านที่เหนื่อยน้อยลงครับ กับ Butterfly Mop รุ่น X Series ปกติ 1 ชุดเนี่ยอยู่ที่ 790 บาทนะครับ วันนี้สั่งซื้อกับเราไปเลย 3 ชุด มูลค่ารวมอยู่ที่ 2,370 บาท แต่เรามีแถมให้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มเติมอีก 6 ผืน เฉพาะ 6 ผืนนี้อีก 1,200 บาทนะครับ แต่ยังไม่พอนะ ถ้าใครโทรเข้ามาทันในรายการตอนนี้ก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรีทันทีเพิ่มเติมเป็นไม้กวาดยางใช้สำหรับรีดน้ำอีก 3 ชิ้น มูลค่า 870 บาทด้วย รวมของมูลค่าทั้งหมดนี้ 15 ชิ้นเนี่ย ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 4,440 บาท แต่วันนี้เราให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นครับ เฉพาะลูกค้าที่โทรมาสั่งซื้อในรายการตอนนี้ เพียงโทรมาที่เบอร์ 085-187-3111 หรือ add ไลน์ตาม QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ นั่งรอที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ